เอาตลาดหุ้นจีนมาฝากนะครับคือในเชิง
โอ้อา
fundamental อ่ะมันยังไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็มาบอกกันเนาะว่าไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจอ่ะมันยังดูไม่ดีแต่ว่าพอ
ค่ะ อา อืม ตลาดหุ้นไปคนละทาง
รัฐบาลเขาเห็นแล้วว่าตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
ช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็เลยอัดมาตรการมาค่อนข้างเยอะเป็นมาตรการเล็กๆแต่ว่ามา
ค่ะ มาที
ทีๆแล้วก็มาในหลายๆอุตสาหกรรมก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาได้ประกอบกับความคาดหวังที่ทางสหรัฐเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยด้วยค่าเงินดอลลาร์อ่อนด้วย flow มันก็เลยไหลมาทางเอเชียซึ่งตลาดเอเชียที่มันยังไม่ขึ้นเนี่ยมันก็เหลือแค่ตลาดจีนกับไทยแล้วแหละนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วที่มันจะขึ้นมาบ้างนะผมถามว่าจะขึ้นไปนานไหมก็ต้องรอดูว่ามาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลดีมากน้อยขนาดไหนนะผมก็สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าเนาะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาตลาดจีน
ๆค่ะ อืม อืม อา
A share มาพูดก็ตลาดจีนฝั่งของ
อืม
CSI 300เนี่ยปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5% แล้วก็ outperform ตลาดโลกด้วยก็มีปัจจัยกระตุ้นเศรษฐกิจนะผมขออนุญาต recap สิ่งที่เล่ามาในอาทิตย์ที่แล้วสักครู่นิดนึงนะครับว่า มีปัจจัยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรบ้างก็อย่างที่หนึ่งเนี่ยจีนมีมาตรการเรื่องของ anti pollution หรือว่าเรื่องของการควบคุมความ over capacity ของกำลังการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งประเด็นนี้คนไทยอาจจะเห็นบ้างในกลุ่มปิโตรเคมีเพราะว่ากลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจากข่าวที่ทั้งจีนและก็เกาหลีใต้มีความพยายามที่จะลดกำลังการผลิตในสายปิโตรโอเลฟินนะครับ
ส่วนเกิน อืม ค่อนข้างจริง ค่ะ
ในฝั่งจีนเช่นเดียวกันหุ้นในกลุ่ม Industrial เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าในกลุ่มแบบโซล่าปูนซีเมนต์แบตเตอรี่หรือว่าปิโตรเคมีถ่านหินเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะควบคุมเรื่องของกำลังการผลิตนะครับก็ทำให้ราคาในกลุ่ม Industrial เนี่ยปรับตัวขึ้นมาพร้อมกับกลุ่ม Material นะครับปัจจัยบวกอีกอันนึงก็คือเรื่องของมาตรการ subsidy เรื่องของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยนะครับผมทั้งฝั่งผู้ประกอบการและก็ฝั่งผู้บริโภคฝั่งผู้ประกอบการได้รับ subsidy ดอกเบี้ยประมาณ 1% วงเงิน1ล้านหยวนก็คืออยากให้ผู้ประกอบการเนี่ยกู้เงินมาเพื่อไปลงทุน
ลงทุน
อะไรก็ได้แต่ว่าสิ่งหลักๆที่รัฐบาลจีนเขาพยายามโฟกัสมากๆเลยในปีนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยี AI robotic ต่างๆเขาอยากจะแข่งกับสหรัฐได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เขาสนับสนุนให้จีนในประเทศเองเนี่ยพัฒนาชิปเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็
อืม ค่ะ เออ ใช่
คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าคุณจะทำ Data Center เนี่ยอยากให้ใช้ชิปที่ผลิตในจีนประมาณ 50% ขึ้นไป
ล่าสุดมีการประกาศนะคะว่า2ปีข้างหน้าเนี่ยอยากเห็นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งเนี่ยค่ะมีอัตราส่วนของการใช้ชิปภายในประเทศเนี่ย70%
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เนาะมาตรการก็ออกมาช่วยสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเราเห็นว่าจีน
ใช่
CSI 300เนี่ยกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม tech
เทคอืม
ด้วยเหมือนกันแล้วก็ outperform ตลาดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็กองทุนที่เราแนะนำมาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นกองทุน
อืม
KTA Share ก็ ดัชนีปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5% ก็คาดหวังว่ากองนี้น่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นเช่นกัน1อาทิตย์ 5% ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าแล้วสัปดาห์นี้ล่ะเรามองจีนขึ้นต่อไหมก็ต้องบอกว่ายังมองบวกอยู่เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกว่าเมื่อวานเลยแหละนะครับผมจีนมีมาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจออกมา เป็นแบบเล็กๆอีก2อย่างนะครับผมอย่างแรกก็คือเราเริ่มเห็นแล้วว่า รัฐบาลของทางเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองเมืองหนึ่งแต่เป็นเมืองใหญ่นะครับผมมีมาตรการออกมาสนับสนุนของภาคอสังหาริมทรัพย์รอบใหม่นะครับผมก็มีการเรียกว่าอะไรคลายกฎเกณฑ์ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในแถบชานเมืองเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่จำกัดแบบไม่ให้คน
อืม
ที่ไม่มีเครดิตไม่ให้ซื้อเลยปัจจุบันให้ซื้อแบบไม่จำกัดจำนวนแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับวงเงินดาวลงมีการปรับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยลงรายละเอียดมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องของภาษีแล้วก็มีการปรับแวตลงด้วยถ้าเผื่อคุณมีการซื้อเก็งกำไรก็เป็นมาตรการที่เขาพยายามจะพยุงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคายังไหลลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยเราเห็นราคาหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ประมาณเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
3% แต่ว่าบางตัวก็พุ่งเป็นประมาณ 10% ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คาดว่าน่าจะสนับสนุนตลาดจีนให้มันปรับตัวขึ้นได้แล้วก็รวมถึงกลุ่มธนาคารด้วยซึ่งมีความกังวลเรื่องของหนี้เสียภาคอสังหานะครับผม
อืม
แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเวลามีมาตรการอสังหาในแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเวลามันมีเมืองแรกเริ่มต้นทำขึ้นมาเนี่ยเมืองที่2 3 4เนี่ยเดี๋ยวก็ตามมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็เลยเก็งกันว่าเอ้ยหลังจากนี้จะมีมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาเนี่ยออกมาเพียงแต่ว่ามันเป็นข่าวแบบเฉพาะเมืองเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดตามสำนักข่าวเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นข่าวนี้แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันมีในทุกๆวันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าหลังจากนี้ตลาดจีนคิดว่าน่าจะมีปัจจัยกระตุ้นบ้างเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ปัจจัย
ค่ะ ค่ะ อืม
มาตรการอีกอย่างหนึ่งที่ออกมาก็คือ ทาง เรื่องของคณะกรรมการปฏิรูปแห่งชาติรวมถึงรัฐบาลจีนเนี่ยเขาก็มีการร่างกฎหมายออกมาเพื่อที่จะควบคุมแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของจีนนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเราเอางบของ JD.com เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการขยายธุรกิจ Food Delivery แล้วเวลาเขาจะขยายธุรกิจเนี่ยเขาลดแลกแจกแถมเนี่ยเยอะมากมากจนขนาดที่กำไรของ
อืม
JD.com เนี่ยมันหดตัวลงไปเกือบ 80% เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกฎหมายเนี่ยเขาพยายามจะออกมาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยพวกคุณน่ะที่ทำแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตต่างๆ e-commerce หรือ Food Delivery เนี่ยพวกคุณห้ามขายสินค้าราคาต่ำกว่าต้นทุนนะแล้วก็การลดราคาแบบที่ไม่จำเป็นเนี่ยเขาจะห้ามนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างกฎหมายที่ออกมาเนี่ยมันเป็น key point ที่ทำให้หุ้น tech ที่อยู่ในดัชนี H-share เนี่ยในฝั่งของฮ่องกงเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ดีค่อนข้างมากเลยเมื่อวานนี้อย่างอาลีบาบาเนี่ยบวกประมาณ 6% ก็ถึงแม้ว่าช่วงงบไตรมาส 2เนี่ย กำไรเนี่ยจะหดตัวค่อนข้างที่จะมากนะผมยังดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าร่างกฎหมายเนี่ยมันออกมาใช้ได้จริงก็คาดว่าการแข่งขันเนี่ยมันน่าจะลดลงแล้วก็อัตรากำไรเนี่ยตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3ไตรมาส 4เนี่ยมันน่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นไป ในขณะที่ราคาหุ้นอย่าง JD.com เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่า forward PE เนี่ยไม่ถึง10เท่านะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเขาเริ่มมีการพยายามออกมาควบคุมเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตรากำไรเนี่ยควรจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของกำไรเนี่ยมันควรจะ bottom out ไปแล้วไหมในช่วงไตรมาส 2ประกอบกับ
ค่ะ
valuation ต่ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งในการเข้าไปเก็งกำไร
อา ค่ะ
หุ้น tech จีนในตลาดฮ่องกง
อืม
โดยเฉพาะตัวของ JD.com Alibaba แล้วก็เหมยถวนด้วย โดยตัวของ Alibaba เนี่ยจะประกาศงบวันศุกร์นี้หลังจากที่เลื่อนมาจากอาทิตย์ที่แล้ว ก็คาดว่างบที่จะออกวันศุกร์เนี่ยอาจจะยังดูไม่ดีเท่าไหร่
อาจจะไม่ดีใช่
แต่ว่า outlook เนี่ยถ้ารัฐบาลจีนเขาเริ่มมีการควบคุมตรงเนี้ยขัดขวางเรื่องการแข่งขันที่มันมากเกินเหตุเนี่ยคาดว่าไตรมาส
ค่ะ
3ไตรมาส 4เนี่ยมันควรจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันเริ่มปรับตัวขึ้นได้
อืม เป็น อาจจะเป็นจังหวะของการซื้อเนาะ
ใช่ประกอบกับที่เคยที่เล่ามาเมื่อต้นคลิปสักครู่ว่า ทางเฟดเนี่ยก็จะลดดอกเบี้ยแล้วด้วยค่าเงินดอลลาร์อ่อน flow ไหลเข้าก็นักหุ้นต่างชาติเนี่ยที่เขา under own หุ้นจีนเนี่ยก็มีโอกาสที่ flow เนี่ยจะไหลกับหุ้น tech ขนาดใหญ่ของจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าขึ้นต่อไหมมองว่าขึ้นต่อ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าเราชอบตลาดของฝั่ง A share นะครับ
อืม
สัปดาห์นี้เรามองว่าด้วยมาตรการที่ออกมาใหม่เนี่ยเรามองว่าตลาดจีนเนี่ยน่าจะขึ้นแบบกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนท่านใดถือกอง A share อยู่ถือต่อได้ แต่ว่าท่านใดยังไม่ได้ซื้อหรืออยากจะหากองเข้าใหม่เนี่ยขอเปลี่ยนกองแนะนำนิดนึงเป็นกองของทาง MFC นะครับผมชื่อว่า MFC China Technology นะครับหรือว่า MC Tech นะครับเป็นกอง IPO กองใหม่ด้วยนะครับผมซึ่งกองนี้ 50% เขาจะไปลงทุน ดัชนี Tech ของฝั่ง A share ก็คือธีมของ AI ในดัชนี A ในฝั่งของ A share นะครับผมอีก 50% เนี่ยจะไปลงดัชนีของฮั่งเส็ง Tech นะครับผมก็จะมีตัวของ Alibaba Tencent NetEase นะครับผมซึ่ง Tencent กับ NetEase เนี่ยเป็นหุ้น top pick ของเราด้วย ก็เลยคิดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยโฟกัสน่าจะไปอยู่ที่ตลาดจีนมากกว่านะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับตลาดจีนนะครับผมก็ ในฝั่งของงบของหุ้นรายตัวนะครับผมฝั่งจีนมีงบออกมาอีก 2 ตัวคือตัวของ Pop Mart กับ Xiaomi นะครับผมตัวของ Pop Mart เล่าแบบเร็วๆ โดยที่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยก็คือยังโตแล้วโตอยู่
ดี <chuckles> ยังโตแรง
โตต่อด้วยนะครับผม
อืม
Product ทุกอย่างของเขาไม่ว่าจะเป็น Labubu Crybaby Molly ทุกอย่างเนี่ยเติบโตดีกว่าคาดทั้งหมด แล้วก็กำไรเนี่ยขยายตัวเกือบ 400%แล้วก็ออกมาดีกว่าคาดด้วย ก็คือทุกบรรทัดเนี่ยของกำไรเขาเนี่ยดีหมดเลย แล้วก็ในช่วง earning call เนี่ยผู้บริหารเนี่ยบอกด้วยว่าเป้าหมายที่เขาเคยตั้งไว้ที่ประมาณ 20,000 ล้านหยวนในปีนี้เนี่ยมันน่าจะถึงได้ง่ายๆเลยแหละ แล้วเขาก็มองว่าไอ้เป้าหมายใหม่ประมาณ 30,000 ล้านหยวนเนี่ยมันก็ achievable นะเป็นไปได้ ซึ่ง 30,000 ล้านหยวนเนี่ยมันดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยส่งผลให้ตัวของนักวิเคราะห์เนี่ยก็มีการปรับประมาณการ Pop Mart ขึ้น ราคาหุ้นก็พุ่งทุกคนดีใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Pop Mart เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะยังขึ้นแล้วขึ้นอยู่ขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง
อา
ก็ซื้อถือต่อไปได้
ค่ะ
มีอยู่ถือไว้ยังไม่มีซื้อ follow buy ได้นะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ออกมา Xiaomi เป็นหุ้น ในใจของคนไทยหลาย ๆ คนนะครับผมต้องบอกว่างบเนี่ย ออกมาดีกว่าคาดก็จริง แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ผมเริ่มรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง alert นิดนึงแล้วนะว่ามันอาจจะไม่ได้โตแรงเหมือนเดิมนะครับผมภาพรวมเนี่ยรายได้โต 30% ดีกว่าคาดอยู่ แต่ว่าถ้าไปเจาะไส้ในเนี่ยความเติบโตของ Xiaomi เนี่ยในไตรมาสนี้เนี่ยมันมาจากธุรกิจ EV ที่มันเติบโต 200%เนื่องจากการออก Product ใหม่นะแล้วก็ รายได้ในฝั่ง Internet of Things กับสินค้าไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเติบโต 45% year on year ซึ่ง 2 ธุรกิจเนี้ยมันเป็นสินค้าที่มัน high margin ด้วย มันก็เลยส่งผลให้กำไรเนี่ยมันเติบโต 75% year on year ก็ถือว่ายังเติบโตดีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเจาะไส้ในเนี่ยธุรกิจหลักของเขาอย่างธุรกิจสมาร์ทโฟนเนี่ยยอดขายเนี่ยไตรมาสนี้พลิกหดตัว 2% year on year เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้อง alert ไว้นิดนึงว่า ไส้ในของ Xiaomi เนี่ยจากปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันดีในทุกธุรกิจเลยเนี่ย ในตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูเรื่องของยอดขายสมาร์ทโฟนนิดนึงว่าเอ๊ะ ทำไมมันเริ่มหดแล้วล่ะทำไมมันเริ่มแฟลตแล้วล่ะเขาเริ่มเสียส่วนแบ่งการตลาดให้หัวเว่ยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเป็นปัจจัยที่ต้องติดตามดู แต่ถามว่าภาพรวมเป็นยังไง ภาพรวมยังดีอยู่ แล้วในราคาหุ้นล่ะคิดว่าหุ้นยังขึ้นต่อไหมคิดว่าหุ้นเนี่ยยังขึ้นต่อได้ เพียงแต่ว่าการเติบโตเนี่ยใน Q on Q ตั้งแต่ช่วงไตรมาส3ไตรมาส4เป็นต้นไปเนี่ยมันน่าจะชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวโน้มแบบ
อืม
sideway up มากกว่า แล้วถ้าเกิดเทียบกับหุ้นอื่นๆ ในตลาดหุ้นจีนแล้วเนี่ยอย่างตัวของบาบา JD เหมยถัวอย่างเงี้ยที่มันยังอยู่ข้างล่างแล้วก็ valuation ต่ำกว่าเนี่ยกลุ่มพวก
อยู่ข้างอืม
food delivery หรือ e-commerce เนี่ยอาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจในการเก็งกำไรมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็อาจจะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ถ้าอยากจะถือลงทุน Xiaomi ยังถือต่อได้ แต่ว่าถ้าอยากจะเก็งกำไร ก็จะแนะนำว่าวนไปตัวของฝั่งของ Alibaba หรือว่า Tencent ตัวของ Alibaba JD.com อาจจะดีกว่า
ว่าเจ Telecom
หรือว่าถ้าเกิดอยากจะถือลงทุนแล้วก็มี growth ที่ยังดูดีอยู่ก็จะเป็นตัวของ Tencent นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ที่หยิบมาฝากกันสำหรับตลาดจีนนะครับผมก็
ค่ะ
มีเวลาเหลืออีกนิดนึงผมขอแถม NVIDIA นิดนึงละกันนะครับผม NVIDIA จะประกาศงบคืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสของบ้านเรา
อ่า
คาดการงบเนี่ยรายได้อยู่ประมาณ 4.6 หมื่นล้าน ก็เติบโตค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมปัจจัยหลักๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดกำไรน่าจะเติบโตออกมาดีกว่าคาดนะผมเพราะว่าเราไปแกะดูทั้งงบของ TSMC Microsoft Amazon Meta Apple ทุกคนเนี่ยยังเร่งลงทุนเรื่องของ AI อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ของ NVIDIA เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา เรื่องของอัตรากำไรก็น่าจะดีขึ้นด้วย Q on Q เพราะฉะนั้นเนี่ย bottom line เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 เหรียญกว่าๆก็เติบโตประมาณ 51%ถ้าเผื่อจำตัวเลขไม่ผิด แต่ว่ามันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แล้วก็น่าจะดีกว่าคาดด้วย ทีนี้สิ่งที่ตลาดเนี่ยโฟกัสกันก็คือว่า outlook ของ NVIDIA จะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ สิ่งที่ทุกคนรอคอยกันอยู่ก็คือว่าชิปที่เขาจะให้ส่งเข้าไปในจีนเนี่ยตอนนี้มันถึงไหนแล้ว
อ่า
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวว่า NVIDIA เนี่ยชะลอการผลิตชิป H20 ซึ่งจะไปขายในจีน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย NVIDIA เนี่ยเขากำลังมี Product ใหม่ ชื่อว่า B30 เป็น Product ตัวใหม่ที่รอการอนุมัติจากทางรัฐบาลสหรัฐอยู่ว่าจะอนุมัติให้เข้าไปขายในจีนได้อีกรอบเมื่อไหร่ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ตลาดกำลังดูว่าถ้า มีการอนุมัติได้เร็ว แล้วขายได้ภายในไตรมาสที่ 4 เนี่ยคิดว่าประมาณการของ NVIDIA เนี่ยน่าจะมี upside นะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ย forward PE ของ NVIDIA เนี่ยอยู่ประมาณ 35 เท่า ก็ถือว่าเท่ากับ average 10 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ NVIDIA เนี่ยมันไม่ได้ถูกไม่ได้แพง แต่ว่าตลาดเนี่ยกำลังรอดูว่ามันจะมี potential upside จากตลาดจีนเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตลาดรอดูอยู่ว่าจะมี upside หรือเปล่า แต่ถามว่ามันมี downside เยอะไหมผมคิดว่ามันมีไม่ค่อยเยอะหรอก ถ้าเผื่อสมมติตลาดตกใจ ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสในการย่อซื้อมากกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตลาดหุ้นฝั่งต่างประเทศครับ